จะพามาแนะนำตัวรถของเรานะคะ เป็นตัวใหม่นะคะที่เรียกว่ารุ่น Everest Sport นะคะ
When I wake up, wake up, wake up, what do you do there? Is this even real? Only thing that kept my heart beating. No one is a thing, so stay wide awake. Only come out at night, but we're still like it was done. When I wake up, oh, I can't help but to wonder. Is this even real? Can we see the stars? I just wanna see the stars.
สวัสดีค่ะ ที่นี่นะคะฟอร์ดไทยธนาบางบอนค่ะ ดิฉันนะคะ ชื่อโฟ
Wonder, is this even?
ค่ะ เป็นที่ปรึกษาการขายของที่นี่นะคะ วันนี้นะคะจะพามาแนะนำตัวรถของเรานะคะ เป็นตัวใหม่นะคะที่เรียกว่ารุ่น Everest Sport นะคะ อยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมตัวรถนะคะว่าตัวนี้นะคะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำพวกชุดแต่งอุปกรณ์ตกแต่งเสริมให้ด้วยนะคะ อย่างทางด้านหน้าในตัวนี้นะคะ จะมีเป็นชุดแต่งนะคะ เรียกว่าเป็นตัวชุดแต่งเสริมของตัวกระจังหน้ามัดแต่งนะคะ พร้อมตัวอักษรเอเวอเรสต์ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นข้อไฟหน้านะคะ เป็นตัวข้อไฟดำด้านนะคะ พร้อมตัวอักษรของเอเวอเรสต์สีแดงด้วยนะคะ ช่วยตกแต่งด้วยค่ะ ด้านข้างนะคะ ต่อมาด้วยจะเป็นคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะคะ ขนาดสามนิ้วค่ะ ช่วยเพิ่มมิติให้กับตัวรถมากขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาที่ด้านข้างเลยค่ะ ตัวนี้นะคะด้านข้างนะคะจะใส่เบ้ามือจับกันรอยนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยตัวอักษรเอเวอเรสต์เหมือนเดิมค่ะ เป็นตัวสีแดงนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามมากขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นด้านท้ายของตัว Everest Sport นะคะ ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้จะตกแต่งนะคะ ด้วยเป็นข้อไฟ ท้ายนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ เพื่อเพิ่มความโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็มีมิติให้กับตัวรถมากขึ้นด้วยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ตัวรถนะคะจะเป็นการตกแต่งพิเศษนะคะ เพิ่มมาจากตัว เอเวอเรสต์ทั่วไปนะคะ ก็คือตัวล้อนะคะจะเป็นขนาดขอบ ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กสีดำนะคะ ก็คือรมดำให้มันดูสวยงาม แล้วก็ดูดุมากขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะ จะเป็นตัวครอบกระจกสีดำเงานะคะ เพื่อเพิ่มมิติความสวยงาม แล้วก็การตกแต่งให้ได้ดูสวยงามมีมิติมากขึ้นด้วยจ้ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวโฟจะพาลูกค้าทุกคนนะคะ มาดูภายในของตัวรถรุ่นนี้นะคะ ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวดูภายในเลยนะคะ ภายในนะคะของเราเนี่ยอย่างแรกเลยตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ เป็นเกียร์ออโต้สี่ speed นะคะ เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ ลูกค้ามีปุ่มฟังก์ชัน หน้าจอนะคะจะเป็นตัวหน้าจออ่าขนาด แปด นิ้วนะคะ sync สามคำสั่งเสียงภาษาไทยค่ะลูกค้า เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะอ่าเป็นรุ่นเฉพาะพิเศษของตัวสปอร์ตด้วยนะคะ เป็นเบาะหนังไฟฟ้า ด้านคนขับนะคะ สามารถปรับได้ แปด ทิศทาง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถสำหรับรถรุ่นนี้อ่าถ้าลูกค้านะคะสนใจหรือชอบในตัวรถรุ่นนี้นะคะโฟนะคะจะขอแนะนำโปรโมชั่นแล้วก็แคมเปญต่างๆของรถรุ่นนี้นะคะ ในวันนี้ให้กับลูกค้านะคะ อย่างแรกเลยโปรโมชั่นของเราวันนี้นะคะ โปรโมชั่นที่หนึ่งเรามีส่วนลดนะคะ อาแถมจัดหนักจัดเต็มให้กับคุณลูกค้า รับไปเลยค่ะ วันนี้ถ้าลูกค้าจองภายในเดือนนะคะ รับส่วนลดพิเศษค่ะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะค่ะโปรโมชั่นที่สองนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ เป็นโปรโมชั่นที่เหมาะกับยุคนี้มากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นโปรโมชั่นที่ช่วยผ่อนนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบ วันเลยค่ะคุณลูกค้า แล้วก็โปรโมชั่นสุดท้ายนะคะ คือโปรโมชั่นที่สาม โปรโมชั่นที่สามของเรานะคะ เป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าผ่อนอยู่ที่ สี่สิบแปด งวดค่ะลูกค้า ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจโปรโมชั่นไหนของเรานะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ในอาใต้โพสต์นี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามคลิปของทางฟอร์ดไทยธาดาบางบอนนะคะ เดี๋ยวทางเรานะคะจะทำคลิปดีๆ มาเสนอให้กับคุณลูกค้าเรื่อยๆเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
When I wake up, wake up, wake up, but do, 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 yeah. Is this even real? Only thing that kept my heart beating. No one is the thing, so stay wide awake. Only come out at night, but we're still like me twice night. When I wake up, oh, I can't help but to wonder. Is this even real? And we can't see the stars. I just wanna see the stars. Yeah, I just wanna see the stars.